สวัสดีครับนักเรียนสำหรับคลิปนี้ ครูจะพานักเรียนมาทำความรู้จักหรมและครนนะครับ สำหรับเนื้อหาของหรมและครน จะอยู่ในบทเรียนเรื่องตัวประกอบของจำนวนนับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะครับ ก่อนที่เราจะมาทำความรู้จักหรมและครน ครูจะทบทวน ในเรื่องของตัวประกอบของจำนวนนับพอสังเขปนะครับ เพื่อเป็นองค์ความรู้ให้นักเรียนได้นำไปใช้ในการหาหรมและครนต่อไปนะครับ ทีนี้เราลองมาพิจารณาความหมายของคำว่าตัวประกอบกันนะครับ ตัวประกอบของจำนวนใดๆ คือจำนวนที่ไปหารจำนวนนั้นได้ลงตัว เช่น เมื่อกำหนด 16 ให้จำนวนที่หาร 16 ลงตัวได้แก่ 1 2 4 8 และ 16 นั่นหมายความว่า 1 2 4 8 และ 16 เป็นตัวประกอบของ 16 ก็คือ 1 2 4 8 และ 16 หาร 16 ลงตัวนั่นเองนะครับทีนี้นักเรียนครับเราลองมาพิจารณาดูตัวประกอบของ 16 ดูนะครับ ตัวประกอบของ 16 มี 1 2 4 8 และ 16 จะประกอบไปด้วยตัวเลข 2 ชนิดนะครับ ตัวเลขชนิดที่ 1 จะมีตัวประกอบ 2 ตัวคือ 1 กับตัวมันเอง เราเรียกลักษณะแบบนี้ว่าตัวประกอบเฉพาะนะครับ ตัวเลขชนิดที่ 2 คือตัวเลขที่ มีตัวประกอบมากกว่า 2 ตัว เราเรียกลักษณะเช่นนี้ว่า ตัวประกอบไม่เฉพาะนะครับ คำว่าตัวประกอบเฉพาะ ก็คือตัวประกอบที่มี ตัวประกอบร่วมอยู่ในตัวมันเองแค่2จำนวนคือ1กับตัวมันเอง ส่วนตัวประกอบไม่เฉพาะ คือตัวประกอบ ที่มีมากกว่า2จำนวนนั่นเอง ดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่า ตัวประกอบมี2ชนิดคือตัวประกอบเฉพาะกับตัวประกอบไม่เฉพาะนะครับ สำหรับวิธีการหาตัวประกอบเฉพาะ นักเรียนได้ศึกษามาแล้วจากคลิปที่ผ่านมานะครับ ถ้านักเรียนคนใดยังสงสัยให้กลับย้อนไปดูในคลิป เดิมอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อความชัวร์ของตัวเอง และมันจะได้เรียนรู้ในเรื่องของหรมและครนต่อไปอย่าง เข้าใจง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ต่อไปเรามาทำความรู้จัก หรมหรือตัวหารร่วมมากกันนะครับ หรมหรือตัวหารร่วมมากมันคืออะไร หรมหรือตัวหารร่วมมากคือจำนวนนับที่หารจำนวนตั้งแต่2จำนวนขึ้นไปได้ลงตัว เรียกว่าตัวหารร่วม และตัวหารร่วมที่มีค่ามากที่สุด เรียกว่าตัวหารร่วมมากหรือหรมนะครับ ทีนี้เรามาดูครับการหาหรมมีดังนี้นะครับ วิธีที่1เราสามารถหาหรมโดยการหาตัวประกอบร่วมที่มีค่ามากที่สุดได้ โดยมีขั้นตอนดังนี้นะครับ ขั้นที่1หาตัวเลขที่หารจำนวนที่กำหนดให้ลงตัวทุกจำนวนนะครับ ขั้นที่2พิจารณาตัวเลขที่นำไปหารแต่ละจำนวนลงตัวและซ้ำกัน ตัวที่มีค่ามากที่สุดคือหรมนะครับ เราลองมาพิจารณาตัวอย่างกันเลยนะครับ จงหาหรมของ12และ18จำนวนนับที่หาร12ลงตัวได้แก่1 2 3 4 6และ12จำนวนนับที่หาร18ลงตัวได้แก่1 2 3 6 9 18นักเรียนครับนักเรียนลองพิจารณาดูดีๆนะครับว่า ตัวประกอบของ12มี1 2 3 4 6และ12ก็คือตัวที่หาร12ลงตัวนั่นเอง ส่วนของ18มี1 2 3 6 9 18ก็คือตัวประกอบที่หาร18ลงตัวนั่นเองนะครับ ทีนี้ลองมาดูนะครับ ระหว่าง12และ18จะมีตัวประกอบ ที่เหมือนกัน อยู่หลายจำนวนนะครับ เมื่อเราพิจารณาแล้วจะเห็นว่า2เป็นตัวประกอบของทั้ง12และ18นะครับ3เป็นตัวประกอบของทั้ง12และ18 6เป็นตัวประกอบ ของทั้ง12และ18ตัวประกอบร่วมของ ทั้งสองจำนวนนี้เราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าตัวหารร่วม ของ12และ18นะครับ ทีนี้ตัวหารร่วมของ12และ18ที่ได้ในตัวอย่างนี้คือ2 3และ6 เมื่อเราพิจารณาแล้วตัวหารร่วมที่มีค่ามากที่สุดคือดังนั้นหรมของ12และ18คือ6วิธีที่2เป็นการหาหรมโดยวิธีการแยกตัวประกอบเฉพาะ ขั้นตอนในการแยกตัวประกอบเฉพาะ มีขั้นตอนดังนี้นะครับ ขั้นที่1แยกตัวประกอบเฉพาะของทุกจำนวนที่กำหนดให้ ขั้นที่2นำตัวประกอบเฉพาะที่เป็นตัวหารร่วม หรือที่ซ้ำกันในแต่ละจำนวนมาคูณกันผลคูณที่ได้เป็นหรม อันนี้เป็นขั้นตอนนะครับของวิธีที่2โดยหาหรม โดยการแยกตัวประกอบนะครับ ทีนี้เรามา พิจารณาตัวอย่างกันเลยนะครับ ตัวอย่างเขาบอกว่าจงหาหรมของ24และ36นะครับ เรานำ24มาหาตัวประกอบเฉพาะ เราจะได้2คูณ2คูณ2คูณ3เรานำ36มาหาตัวประกอบเฉพาะได้2คูณ2คูณ3คูณ3ครับ ตัวประกอบเฉพาะของ24และ36จะมีตัวประกอบเฉพาะที่มันซ้ำกันอยู่ หรือตัวหารร่วมนั่นเอง เรามาพิจารณาดูนะครับ จำนวนที่1คือ2เทคนิคในการพิจารณาให้นักเรียนดูในแนวตั้งนะครับ ให้นักเรียนดูในแนวตั้ง ถ้ามีตัวเลขซ้ำกันทุกจำนวน ให้ยกมา1จำนวนนั่นหมายความว่าตัวเลขที่ซ้ำกันในแนวตั้งคือตัวหารร่วมของ24และ36นั่นเองก็จะประกอบไปด้วย2ตัวสีแดงนะครับ2ในแนวตั้งตัวสีน้ำเงินนะครับ มาดู2กับ3ในแนวตั้งในแถวที่3ปรากฏว่ามันไม่ซ้ำกันเราผ่านไปเลยนะครับ มาดูตัวสุดท้าย คือ3นะครับมีซ้ำกัน2จำนวนเรายกมา1จำนวนนะครับ แล้วนำจำนวนที่ยกมา นำมาคูณกันผลคูณที่ได้จะเป็นหรมนะครับ จากตัวอย่างนี้เรานำ2คูณ2คูณ3เท่ากับ12นั่นหมายความว่า12เป็นหรมของ24และ36เป็นไงครับนักเรียน มันไม่ใช่ยากเลยใช่ไหมครับในการ หาแบบวิธีที่2โดยการแยกตัวประกอบเฉพาะ ต่อไปเรามาดูวิธีที่3นะครับ วิธีที่3เป็นการหาหรม โดยวิธีการตั้งหาร นะฮะวิธีการตั้งหารนั้นเราจะใช้วิธี การตั้งหารแบบหารสั้นนะครับ ทีนี้มีขั้นตอนอย่างไรเรามาดูเรามาศึกษาต่อเลยนะครับ ขั้นที่1ให้ทุกจำนวนที่กำหนดให้เป็นตัวตั้ง ขั้นที่2นำจำนวนเฉพาะ ที่สามารถหารทุกจำนวนลงตัวมาเป็นตัวหาร ขั้นที่3ทำตามขั้นที่2จนกว่าไม่มีจำนวนใดหารทุกจำนวนลงตัว ผลคูณของตัวหารทุกตัวคือหรม การหาหรมโดยวิธีตั้งหารนะครับเราลองมาดูตัวอย่างกันเลยนะครับ จงหาหรมของ24 36และ42โดยวิธีตั้งหาร จากตัวอย่าง จะเห็นว่าโจทย์กำหนดจำนวนมาให้3จำนวนเรานำ ทั้ง3จำนวนนี้เป็นตัวตั้ง ในลักษณะการหารสั้นนะครับ ส่วนตัวหาร ให้นักเรียนหาจำนวนเฉพาะ ที่หารทั้ง3จำนวนนี้ลงตัวนะครับ ในที่นี้ ครูหาจำนวนเฉพาะได้2นำมาหาร24ผลลัพธ์ได้12นำมาหาร36ผลลัพธ์ได้18นำมาหาร42ผลลัพธ์ได้21ผลลัพธ์จากการหารครั้งที่1จะเป็นตัวตั้งในการหารครั้งต่อไปนะครับ จากนั้นนักเรียนก็มาพิจารณาว่าจำนวนเฉพาะใดที่จะหารทั้ง3จำนวนนี้ลงตัว ได้3นะครับจำนวนเฉพาะ3สามารถหารทั้ง3จำนวนนี้ลงตัว3หาร12ได้4 3หาร18ได้6และ3หาร21ได้7เรานำผลลัพธ์4 6 7เป็นตัวตั้งในการหารต่อไป และหาจำนวนเฉพาะที่หารทั้ง3จำนวนนี้ลงตัว ปรากฏว่าเมื่อเราพิจารณาแล้ว ไม่มีจำนวนเฉพาะใดหารทั้ง4 6และ7ลงตัว ก็ยุติเพียงเท่านี้จากนั้นให้นำตัวหาร ที่เรานำมาหารทั้ง3จำนวนนี้ลงตัว นำมาคูณกันผลคูณที่ได้จะเป็นหรม ดังนั้นเราเลยนำ2คูณกับ3ซึ่งเป็นตัวหาร จะได้คำตอบที่6นั่นก็คือหรมของ24 36และ42คือ2คูณ3เท่ากับ6นะครับ วิธีการหารแบบนี้เป็นการหาหรมแบบที่3คือการหาโดยวิธีการตั้งหารจะเห็นว่ามันไม่ยากใช่ไหมครับสำคัญอยู่ตรงที่ว่าตัวหารนั้น นักเรียนจะต้องหาจำนวนเฉพาะมาหารให้ลงตัวทั้ง3จำนวนนะครับ คือการหาโดยวิธีแบบยูคลิด ในวิธีที่4นี้ จะไม่นิยมใช้กันนะครับ ซึ่งมีขั้นตอน ดังนี้นะครับครูจะบอกขั้นตอนของการหาหรมแบบยูคลิดแบบคร่าวๆนะครับ ขั้นที่1หารจำนวนมากด้วยจำนวนน้อย นะครับ จำนวนมากด้วยจำนวนน้อยมาจากไหนมาจากโจทย์นะครับที่โจทย์กำหนดให้นะฮะ ขั้นที่2จำนวนแรกที่โจทย์กำหนดให้เป็นตัวตั้ง หารด้วยเศษจากขั้นที่1มันจะเหลือเศษนะครับ พอขั้นที่3เศษขั้นที่1หารด้วยเศษขั้นที่2ขั้นที่4เศษขั้นที่2หารด้วยเศษขั้นที่3ขั้นที่5เศษขั้นที่3หารด้วยเศษขั้นที่4นักเรียนทำต่อไปเรื่อยๆนะครับโดยการนำเศษมาหารกันในลักษณะ ตามขั้นตอนต่างๆดังที่กล่าวมา จากนั้น จนกว่าจะหารไม่เหลือเศษตัวหารตัวสุดท้ายคือหรม ในขั้นตอนที่ครูนำเสนอนี้เป็นการ หาหรมในกรณีที่มี2จำนวนเท่านั้นนะครับ การหาหรมมีด้วยกันตั้งหลายแบบ แล้วแต่นักเรียนจะเลือกใช้แบบใด ครับ ดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดในของแต่ละแบบนั้นคือขั้นตอนนักเรียนต้องศึกษาขั้นตอนให้เข้าใจนะครับว่าในแต่ละแบบแต่ละวิธีเขามีขั้นตอนดำเนินการอย่างไรในการแก้ปัญหานะครับ ต่อไปเรามาดูในเรื่องของครนกันนะครับ ครน คือคูณร่วมน้อยคืออะไร ครนคือจำนวนนับที่น้อยที่สุดที่สามารถหารจำนวนตั้งแต่2จำนวนขึ้นไปได้ลงตัว เรามาดูนะครับ ครนคือจำนวนนับ ที่น้อยที่สุดที่สามารถหารจำนวนตั้งแต่2จำนวนขึ้นไปได้ลงตัว ทีนี้จากความหมาย ของครน มันมีวิธีการหาครนได้หลายวิธีเลย ในที่นี้ครูจะนำเสนอเพียง2วิธีเท่านั้นเพราะเป็น2วิธีที่นิยมใช้ในการหาครน นะครับ วิธีที่ 1 หาคอรนอโดยการแยกตัวประกอบเฉพาะ ขั้นที่ 1 แยกตัวประกอบเฉพาะของทุกจำนวนที่กำหนดให้เลยนะครับ ขั้นที่ 2 นำตัวประกอบเฉพาะที่เป็นตัวประกอบร่วมของทุกจำนวนที่กำหนดให้มา1ตัว ครูจะใช้คำว่าซ้ำกันทุกจำนวนนะครับ นำตัวประกอบ เฉพาะที่เป็นตัวประกอบร่วมของบางจำนวนที่กำหนดให้มา1ตัว ครูใช้คำว่าซ้ำบางจำนวนนะครับ นำตัวประกอบเฉพาะที่ไม่เป็นตัวประกอบร่วม ของทุกจำนวนที่กำหนดให้มาทุกตัว ครูใช้คำว่าไม่ซ้ำกันเลยนะครับ ขั้นที่3นำขั้นที่2มาคูณกันทุกตัว ผลคูณที่ได้คือคอรนอนะครับ ทีนี้เรามาศึกษาตัวอย่างกันนะครับ จงหาคอรนอของ 9 27 30 คอรนอของ 9 คือ3คูณ3คอรนอของ 27 คือ3คูณ3คูณ3คอรนอของ 30 คือ2คูณ3คูณ5ทีนี้เรามาพิจารณาดูนะครับ ตัวประกอบเฉพาะที่เป็นตัวหารร่วมซ้ำกันทุกจำนวน เราดูเลยนะครับตัวประกอบร่วม ที่เป็นตัวหารซ้ำกันทุกจำนวน ในที่นี้คือ3สีแดงนะครับ เรายกมา1ตัว ดูนะครับตัวประกอบเฉพาะที่เป็นตัวหารร่วมที่ซ้ำกันบางจำนวน คือ3เช่นเดียวกันครับ แต่เป็นสีฟ้า ตัวประกอบเฉพาะที่ไม่เป็นตัวหารร่วม หรือไม่ซ้ำกันเลย จะประกอบไปด้วย2 3 5ก็คือตัวที่เหลือที่ไม่ซ้ำกับใครที่ไม่เข้าหลักเกณฑ์ นะครับ ดังนั้น เรานำตัวที่ซ้ำกันทั้งหมด1จำนวน1ตัวนะครับซ้ำบางส่วน1ตัว และไม่ซ้ำกันเลยทุกตัวมาคูณกัน เราจะได้3คูณ3คูณ2คูณ3คูณ5จะได้เท่ากับ270นั่นหมายความว่าคอรนอของ9 27 30เท่ากับ270นะครับ ขอย้ำนะครับนักเรียนครับ ครนนั้นเราจะพิจารณาจากตัวประกอบเฉพาะที่เป็นตัวหารร่วมที่ซ้ำกันทั้ง3จำนวน ยกมา1ตัว ตัวประกอบเฉพาะที่เป็นตัวหารร่วม ที่ซ้ำกันบางจำนวนยกมา1ตัว ตัวประกอบเฉพาะที่ไม่เป็นตัวหารร่วมหรือซ้ำกัน ยกมาทั้งหมดเลยแล้วนำทั้งหมดที่ยกมานั้นคูณกันผลคูณที่ได้คือครน ของจำนวนที่โจทย์กำหนดให้นะครับ จะเห็นว่าวิธีนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ วิธีที่2หาครนโดยวิธีตั้งหาร นะครับ เรามาดูขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนมีดังนี้นะครับขั้นที่1จำนวนนับ ทุกจำนวนที่โจทย์กำหนดให้เป็นตัวตั้ง ขั้นที่2นำจำนวนเฉพาะที่สามารถหารจำนวนที่กำหนดให้ได้ลงตัวอย่างน้อย1จำนวน มาเป็นตัวหารและทำการหารแบบหารสั้น ขั้นที่3จำนวนที่หารไม่ลงตัวให้คงไว้ตามเดิมและให้นำลงมาเป็นตัวตั้งครั้งต่อไป ขั้นที่4ทำตามขั้นที่3จนกว่า ตัวตั้งทุกจำนวนจะเป็นจำนวนเฉพาะหรือ1ขั้นที่5นำตัวหารและจำนวนเฉพาะที่เหลือของตัวตั้งทุกจำนวนคูณกันผลคูณที่ได้ คือครน มันเป็นเช่นไรเรามา ดูตัวอย่างกันเลยนะครับ จงหาครนของ12 16และ18โดยวิธีตั้งหาร นะครับ เรานำ12 16และ18มาเป็นตัวตั้งใน ลักษณะการหารสั้นนะครับ จากนั้นเรานำจำนวนเฉพาะ ที่หารตัวตั้งอย่างน้อย1จำนวนลงตัวมาเป็นตัวหารนะครับ เน้นย้ำว่าเรานำจำนวนเฉพาะ ที่หารตัวตั้งอย่างน้อย1จำนวน ลงตัวนะครับมาเป็นตัวหารในที่นี้ ครูเอาจำนวนเฉพาะ2มาหาร2หาร12ได้6 2หาร16ได้8ครั้ง2หาร18ได้9ครั้งนำผลลัพธ์6 8 9มาเป็นตัวตั้งในการหารครั้งต่อไปนะครับ การหารครั้งต่อไปก็เช่นเดียวกันครับจำนวนเฉพาะ ที่จะหารตัวตั้ง1ตัวขึ้นไปลงตัว นะครับเราก็นำตัวนั้นมาเป็นตัวหารครับในที่นี้ครูยก2มาหาร นะมาเป็นตัวหาร2หาร6ได้3ครั้ง2หาร8ได้4ครั้ง2หาร9ปรากฏว่าไม่ได้ให้คงสภาพเดิมไว้จากนั้นนำ9มาเป็น ตัวตั้ง ในการหารครั้งต่อไป ดังนั้นในการหารครั้งต่อไปตัวตั้งจะประกอบไปด้วย3 4และ9นะครับ เราก็หาจำนวนเฉพาะ เช่นเดิมนะครับคือหาร3 4 9ตัวใดตัวหนึ่งลงตัวก็ใช้ได้แล้วนะครับในที่นี้ครูนำ3มาหาร3หาร3ได้1ครั้ง3หาร4ไม่ลงตัวคงสภาพเดิมไว้นะครับ3หาร9ได้3ครั้ง เรานำ4ที่เราหารไม่ได้นำมาเป็นตัวตั้งในการหารครั้งต่อไปกับผลลัพธ์ที่เราหาร9ได้3ครั้งนะครับ มาเป็นตัวตั้งในการหารครั้งต่อไป ครูนำ2ซึ่งเป็นจำนวนเฉพาะมาหาร2สามารถหาร1จำนวนได้ลงตัวนะครับ2หาร4ได้2ครั้ง2หาร3ปรากฏว่าหารไม่ลงตัวให้คงสภาพเดิมไว้นะครับ จากนั้นให้นำ3มาเป็นตัวตั้ง ในครั้งต่อไปกับผลหารนะครับในครั้งต่อไปมาเป็นตัวตั้งนะครับ เมื่อเราพิจารณาตัวตั้งในครั้งต่อไปปรากฏว่า ทั้ง2และ3เป็นจำนวนเฉพาะแล้ว ผลหารที่เกิดจาก การหารของจำนวนเฉพาะเป็นจำนวนเฉพาะ ดังนั้นเราไม่ต้องดำเนินการหารต่อไปนะครับ เรานำตัวหารคือ2ตัวแรก2ตัวที่2 2 3และ2ตัวที่4 2ตัวที่5และ3ตัวที่6มาคูณกันทั้งหมด ผลคูณที่ได้จะเป็นผลลัพธ์ ของคอรนอของทั้ง3จำนวนนี้นะครับจากตัวอย่างนี้เมื่อเรานำ ตัวหารและ ผลลัพธ์ที่เป็นตัวประกอบเฉพาะมาคูณกันแล้วได้คำตอบอยู่ที่144นั่นก็หมายความว่าคอรนอของ12 16และ18คือ144นะครับ การนำหรมไปใช้ประโยชน์นะครับ 1. ใช้ทอนเศษส่วนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ 2. การแบ่งของให้เท่าๆกันให้ได้มากที่สุด 3. การหาจำนวนนับที่มากที่สุดแล้วเหลือเศษ นี่คือการนำหรมไปใช้ประโยชน์นะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับการนำครน.ไปใช้ประโยชน์ นะเช่นเดียวกับหรม.นะครับเราใช้ได้อย่างไร 1. ใช้ในเรื่องของการบวกการลบเศษส่วน 2. ใช้คำนวณเวลาของบางสิ่งบางอย่างที่มีการเริ่มพร้อมกันแต่ละอย่างใช้เวลาดำเนินการที่ต่างกันแล้วคำนวณหาว่าจะทำพร้อมกันอีกครั้งเมื่อไร 3. การหาจำนวนนับที่น้อยที่สุดแล้วเหลือเศษ อันนี้เป็นประโยชน์ของการนำครน.ไปใช้นะครับส่วนความสัมพันธ์ของจำนวน2จำนวนกับครน.และหรม.ผลคูณของจำนวน2จำนวนจะเท่ากับผลคูณของครน.และหรม.ของ2จำนวนนั้นนะครับ สำหรับ คลิปนี้ ก็อยากจะฝาก นักเรียน ทุกท่าน ให้กลับไปศึกษาทำความเข้าใจ อีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปหน้านักเรียนจะได้ทำแบบฝึกหัด ในเรื่องของหรม.และครน.นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ